น่ารักสดใสมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูลายดูลายครับ Blooming Season สุดๆนะครับผม
มาค่ะ มาใกล้ๆ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เขียนเทียนนะคะ แต่เป็นปักตามลายเขียนเทียนค่ะ ความพิเศษและความยากนะคะ ตอนนี้คือช่างปักร้องไห้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีเส้นลายเขียนเทียนเลย แต่ปักให้เป็นลายชนเผ่า
ปักล้วนๆเลยนะครับ
ซึ่งแน่นอน ผ้าผืนนี้ทำได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น นี่ค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับไปนะคะ คือเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ อกนะคะได้ถึง สี่สี่ สี่หก ไม่พอนะคะ กระเป๋าสองข้างค่ะพี่ๆค่ะนะคะอลิสอก สามสิบ สามารถใส่ได้ทุกไซส์ทุกตัวเลยพี่ๆนะคะ แล้วตัวนี้เป็นสีขาวธรรมชาติด้วยนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ